โอนิกิย้ำชัดชนาธิปต้องมีบทบาทเกมรุกในทีมให้มากขึ้น สื่อญี่ปุ่นทึ่งจังหวะลากหลบสาม ฟอนตาเล่ไม่พอใจได้ประตูตีเสมอแบบนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาพูดคุยกันแบบจัดเต็มเรื่องราวของพี่เจชนาธิปกับทีมคาวาซากิฟอนตาเล่กันอีกหนึ่งคลิปเช่นเคยนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ เราก็จะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของพี่เจชนาธิปและทีมคาวาซากิฟอนตาเล่กันอย่างต่อเนื่องนะครับ มาเก็บตกควันหลงในทุกๆเกมที่พี่เจและฟอนตาเล่ลงแข่งขัน อย่างที่ทราบนะครับในเกมนัดล่าสุดที่ฟอนตาเล่ลงเล่นในเจลีกเนี่ยด้วยการบุกไปเยือนกัมบะโอซาก้านะครับ แล้วก็ไปเก็บหนึ่งแต้มได้ด้วยการเสมอสองประตูต่อสอง ซึ่งเกมนี้ต้องยอมรับเลยว่าฟอนตาเล่มาได้ประตูตีเสมอแบบน่าเหลือเชื่อนะครับ อาศัยจังหวะที่ประตูกัมบะเผลอแล้วก็ฉกบอลจ่ายให้ดามิเยายิงเข้าไปนะครับ ถือว่าเป็นการเก็บหนึ่งคะแนนที่สำคัญ แต่ถ้าพูดถึงฟอร์มโดยรวมของทีมเนี่ย โอ้โห แฟนบอลฟอนตาเล่ไม่พอใจเท่าไหร่นะครับ เพราะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆในเกมนี้ นักเตะหลายๆคนฟอร์ม drop ไปพอสมควรนะครับ ขณะที่พี่เจชนาธิปสงกระสินในเกมที่เสมอกัมบะโอซาก้าเนี่ยลงเล่นไป ห้าสิบแปด นาทีนะครับ ก็มีจังหวะหวือหวาโดยเฉพาะการลากหลบนักเตะกัมบะก่อนจ่ายให้ไดยะโทโนะและเปิดต่อให้ดามิเยา แต่ดามิเยาเตะวืดหน้าตาเฉยนะครับ เป็นจังหวะที่แฟนบอลฟอนตาเล่พูดถึงเยอะมากๆ ชมชนาธิปว่าลากเลื้อยมัน แต่เขาก็งงว่าดามิเยายิงพลาดได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ทั้งที่ดามิเยาเนี่ยเป็นกองหน้าที่คมที่สุดในทีมนะครับ เขาก็เลยงงว่าทำไมฟอร์มของนักเตะฟอนตาเล่หลายๆคน drop ไปแบบน่าใจหายนะครับอ่ะไปดูสถิติการเล่นของพี่เจชนาธิปในเกมเสมอกัมบะโอซาก้ากันก่อนนะครับ ลงเล่นไป ห้าสิบแปด นาทีนะ ผ่านบอลทั้งหมด สามสิบเก้า ครั้ง ผ่านบอลเข้าเป้า สามสิบเอ็ด ครั้งก็น้อยกว่าในช่วง สองสาม เกมที่ผ่านมาในเรื่องของการจ่ายบอล tackle ทั้งหมด สอง ครั้ง tackle สำเร็จ สอง ครั้งนะครับ บล็อกลูกยิง หนึ่ง ครั้ง แย่งบอลคืนสำเร็จ สี่ ครั้ง ทำฟาวล์ หนึ่ง ครั้ง วิ่งระยะทางทั้งหมด เจ็ดจุดสอง กิโลเมตร และ sprint ไป ห้า ครั้ง สถิติอาจจะ drop ลงกว่าในเกมที่ชนะอุระวะเรดเดมอนนะ ในส่วนของพี่เจชนาธิป แต่เวลาในการลงสนามเกมเนี่ยก็น้อยกว่าในเกมที่ผ่านมานะครับ ลงไป ห้าสิบแปด นาที เสียดายเหมือนกันนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดพี่เจชนาธิปได้มีโอกาสลงเล่นเยอะกว่านี้และได้เล่นพร้อมเอนากะ ผมว่า จะมีบทบาทมากขึ้นนะในช่วงครึ่งหลังแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับต้องยอมรับว่าช่วงนี้นักเตะฟอนตาเล่ล้านะเพราะเตะต่อเนื่องกันมา ห้าหก แมตช์ติดแล้วนะครับโดยเฉพาะเจลีกเนี่ยเตะพุธเสาร์พุธเสาร์ก็เป็นเรื่องของอาการล้าเป็นธรรมดาแต่แน่นอนครับทุกทีมที่เจอกับฟอนตาเล่ก็ต้องจะล้มฟอนตาเล่ให้ได้และเล่นกันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฟอนตาเล่ก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ดีกว่านี้นะไปดูคะแนนที่สื่อญี่ปุ่นให้พี่เจชนาธิปกันหน่อยว่าเขาให้กี่คะแนนนะครับเป็นเว็บไซต์ Soccer Digest นะเขาก็จะออกมาตัดเกรดให้คะแนนนักเตะฟอนตาเล่และก็นักเตะหลายๆทีมในเจลีกกันอยู่บ่อยๆนะครับเกมเนี้ยทางฝั่งของ Soccer Digest นะครับให้คะแนนพี่เจชนาธิปเนี่ยไป ห้าจุดห้า คะแนนนะครับเขาให้เหตุผลว่าแม้ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยจะยังไม่ค่อยได้มีบทบาทมากเท่าไหร่ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆมีบทบาทมากขึ้นและชนาธิปก็แสดงทักษะส่วนตัวออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะจังหวะการลากหลบนักเตะกัมบะโอซาก้าและจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมไปลุ้นทำประตูเป็นจังหวะที่น่าทึ่งและได้รับคำชื่นชมแต่อย่างไรก็ตามเขามองว่าทักษะของพี่เจชนาธิปดูจะยังไม่ลงตัวกับสภาพเพื่อนร่วมทีมของฟอนตาเล่เท่าที่ควรเพราะฉะนั้นยังต้องใช้เวลาปรับซึ่งทักษะตรงนี้ถ้าปรับตัวเข้ากับนักเตะของฟอนตาเล่ได้เชื่อว่าจะสร้างความอันตรายให้กับเกมรุกของฟอนตาเล่ได้ดีแต่ณตอนนี้ยังไม่ได้ไปถึงตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นทางฝั่งของเหตุผลที่เขาให้พี่เจ ห้าจุดห้า คะแนนก็ชื่นชมในเรื่องของทักษะความสามารถเฉพาะตัวการลากเลื้อยแต่ยังต้องปรับในการเล่นให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมอันนี้เป็นจากสื่อญี่ปุ่นนะครับ พี่เจชนาธิปเกมนี้ได้ ห้าจุดห้า คะแนนสำหรับผมนะผมว่าเขากล้าเล่นมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเรามองฟอร์มของพี่เจชนาธิปคนเดียวก็ไม่ได้นะครับการดูฟุตบอลมันต้องดูทั้ง สิบเอ็ด คนนักเตะฟอนตาเล่ในเกมเจอกับกัมบาเนี่ยฟอร์มตกลงไปอย่างน่าใจหายจริงๆนะครับมีนักเตะหลายๆคนเนี่ยได้แค่ห้าคะแนนจากสื่อญี่ปุ่นนะโดยเฉพาะยาสุโตะวากิซากะครับอีกหนึ่งกองกลางเพื่อนร่วมทีมพี่เจก็ได้ห้าคะแนนเช่นเดียวกับไดยะโทโนะก็ได้ห้าคะแนนครับเกมนี้เห็นได้ชัดว่ามาตรฐานนักเตะฟอนตาเล่หลายๆคนตกลงไปดามิเยาก็ได้คะแนนไม่เยอะถึงแม้จะยิงประตูตีเสมอได้แต่ถ้าพูดถึงฟอร์มการเล่นส่วนตัวเนี่ยก็เล่นไม่ดีเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่นักเตะฟอนตาเล่เนี่ย เจอคู่ต่อสู้เล่นงานและฟอร์ม drop เกือบทั้งทีมพูดตามตรงมีแค่คนเดียวนะที่ตอนเนี้ยฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาที่สุดอากิฮิโร่ อิเอนากะคนนี้สำหรับผมคือนักเตะที่ฟอนตาเล่จะขาดไม่ได้นะครับเล่นเหมือนง่ายแต่เล่นโคตรยากนะสำหรับอิเอนากะเขาสามารถที่จะแกะ pressing ใครเข้ามาเขาสามารถปล่อยบอลไม่เสียบอลเลยอิเอนากะเดี๋ยวผมจะมาพูดนักเตะคนนี้ กันแยกต่างหากอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นนักเตะคนสำคัญของฟรอนตาเล่อย่างแท้จริงและลงมาเนี่ยเอนากะเรียกได้ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงให้กับฟรอนตาเล่ได้ดีมากขึ้นเสียดายเหมือนกันที่เกมเนี้ยเขาโดน drop เป็นตัวสำรองแต่เข้าใจได้เพราะว่าเอนากะอายุเยอะแล้วนะครับจะให้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีทุกเกมเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องยากก็ต้องสลับสับเปลี่ยน rotation กันไปนะอ่ะก็ผ่านมาแล้วนะครับในเกมที่ฟรอนตาเล่เจอกัมบะโอซาก้าไปดูบทสัมภาษณ์ของพี่เจชนาธิปกันหน่อยเขาพูดได้อย่างน่าสนใจในทุกๆนัดหลังจากนี้ในการเล่นกับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับพี่เจเขาให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าการลงเล่นติดต่อกันเนี่ยแน่นอนเพื่อนร่วมทีมก็มีอาการเหนื่อยแน่แต่การเหนื่อยของทีมเนี่ยก็ต้องพยายามสู้แม้จะเหนื่อยแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ต้องเก็บชัยชนะและฟรอนตาเล่จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆพี่เจได้กล่าวถึงผลงานของเขาในเกมเจอกับกัมบะโอซาก้านะครับบอกเขาบอกว่าสำหรับผลงานของเขาในวันนี้เนี่ยโค้ชโทรุโอนิกิเน้นย้ำกับตัวเขาอยู่เสมอว่าอยากให้เขาเนี่ยสร้างโอกาสกับเกมรุกให้กับฟรอนตาเล่มากที่สุดแล้วก็พยายามมีส่วนร่วมกับเกมรุกให้มากๆอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่านอกจากโอนิกิอยากจะเห็นและอยากจะให้พี่เจชนาธิปมีบทบาทเยอะๆเนี่ยเช่นเดียวกับแฟนบอลฟรอนตาเล่หรือแฟนบอลชาวไทยนะครับก็เป็นสิ่งที่โอนิกิพูดถึงพี่เจนะพี่เจบอกว่าแน่นอนว่าเขาเนี่ยก็พยายามทำตามในสิ่งที่โค้ชบอกและพยายามเล่นให้เป็นตัวเองมากที่สุดวันนี้ก็รู้สึกดีมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นก็ คือถ้าเกิดเราดูบทสัมภาษณ์ของโอนิกิตลอดเนี่ยคือเขาพร้อม support พี่เจนะแล้วก็ให้พี่เจเนี่ยเล่นเกมรุกให้อย่างเต็มที่เล่นเป็นตัวของตัวเองอันนี้คือคือคำพูดที่โอนิกิพูดกับพี่เจชนาธิปอยู่ตลอดแต่เข้าใจได้ด้วยการที่พี่เจมาอยู่กับทีมใหม่อยู่กับฟรอนตาเล่เนี่ยเรื่องของการที่จะโชว์ศักยภาพออกมาเต็มร้อยตั้งแต่ช่วงเดือนสองเดือนแรกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับแต่พอโค้ช support แบบนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพี่เจเขาก็ปรับได้และทำได้ตามที่โค้ชบอกแน่นอนเขาบอกว่าตลอดการย้ายร่วมทีมหนึ่งเดือนกว่าๆและลงไปห้าเกมเขามองว่าในทุกๆเขามองว่าในทุกๆทีมที่ไปเนี่ยมันย่อมมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นระบบและวิธีการเล่นในแต่ละทีมที่โค้ชต้องการก็ต่างกันซึ่งเขาเองก็ต้องพยายามปรับให้เข้ากับเพื่อนๆสุดท้ายการปรับเข้าหากันเวลาเล่นด้วยกันมันจะทำให้เรารู้ใจกันมากขึ้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าปรับตัวได้ดีขึ้นมากกว่าในช่วงแรกและรู้คอนเซปต์ของทีมว่าต้องการอะไรนะครับพี่เจเขายอมรับเองเลยนะว่าว่าโค้ชเขาให้อยากเล่นเกมรุกเต็มที่แต่เขาก็ต้องใช้เวลาปรับจริงๆอันนี้เห็นใจพี่เจเหมือนกันนะผมว่าต้องใช้เวลาแต่แน่นอนครับมาอยู่กับฟรอนตาเล่เนี่ยด้วยความที่เขาย้ายมาอยู่ด้วยค่าตัวที่มโหฬารแล้วก็อยู่ในทีมที่ลุ้นแชมป์ตลอดเนี่ยความคาดหวังมันสูงเป็นธรรมดาแต่เป็นเรื่องที่ผมว่าพี่เจเขาก็รับมือได้เหมือนกันหลังจากนี้ก็ ต้องเร่งพัฒนาต่อเนื่อง เดี๋ยวฟรอนตาเล่ก็จะมีโปรแกรมให้ลงเล่นต่ออีกเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเจอนาโกย่า เจอเซเรโซ และเจอซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาถือว่าเป็นงานที่หนักต่อเนื่องจริงๆนะ ฟรอนตาเล่ไม่รู้ใครจัดโปรแกรมให้โหดซะเหลือเกินครับในช่วงแรก แต่ดูจากสีหน้าแววตาพี่เจชนาธิปผมพูดอยู่เสมอว่าเขามุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับ ก็กล้าเล่นมากขึ้นแล้วกันในเกมเจอกัมบะ เดี๋ยวจะได้เห็นพี่เจเนี่ยโชว์การแลกเลยหรือโชว์การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากกว่านี้ อาจจะยังต้องปรับในเรื่องของการยืนตำแหน่งหรือการวิ่งหาช่องที่ถ้าเราดูเนี่ยยังมองว่าพี่เจเนี่ยอาจจะยังวิ่งไม่ตรงช่องกับเพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็ผมว่าปรับได้แน่นอนนะ ให้กำลังใจกัน ขณะที่ไปดูบทสัมภาษณ์ของ โทรุโอนิกิกันหน่อยนะครับ เขาพูดหลังเกมที่เสมอกัมบะเขาบอกว่าเมื่อจบเกมที่ห้าติดต่อกันมันกลายเป็นเกมที่ยากมากๆ เขาต้องการชนะเกมนี้ แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่ชนะต้องกลับไปแก้ไขจุดบกพร่องที่ทีมกำลังเจอในหลายๆอย่างนะครับ โอนิกิบอกว่าเกมนี้แน่นอนเป็นเกมที่ยากเพราะกัมบะก็มาดี แต่ก็จะโทษใครไม่ได้ ฟอนตาเล่ต้องมีมาตรฐานที่สูงกว่านี้ โดยเฉพาะจังหวะช่วงท้ายเกมเนี่ยแน่นอนเขาก็เรียกได้ว่าเป็นความผิดพลาดของผู้เล่นกัมบะ แต่ฟอนตาเล่เองก็ต้องควรได้ประตูที่มาจากตัวเอง มาจากความแข็งแกร่งนะครับ อะไรประมาณนี้ที่เขาพูดมานะ แต่ก็หวังว่าทีมเนี่ยจะทำให้ดีขึ้นหลังจากนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ อันนี้เป็นคำพูดของโอนิกิ ก็เป็นโค้ชที่ผมชอบว่าเขาแก้เกมเปลี่ยนแท็กติกไวมากนะ รู้ว่าตอนไหนกำลังที่จะต้องเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเลยนะ โอนิกิไม่แปลกใจที่เขาจะประสบความสำเร็จในเจลีก เป็นแชมป์สี่ฤดูกาลจากห้าปีหลังสุดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีคำพูดของยูโคบายาชิที่เป็นคนไปฉกบอลจากอิชิกาวะประตูของกัมบะและจ่ายให้ดามิยาวยิงประตูตีเสมอให้กับฟอนตาเล่เนี่ยเขาบอกว่า จังหวะประตูสุดท้ายเนี่ยคิดว่านั่นคือทางเลือกสุดท้ายที่จะมีส่วนร่วมทำประตู แต่เขาเนี่ยรู้สึกไม่พอใจมากที่สุดในชีวิตนักฟุตบอล เขาเนี่ยไม่ต้องการยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้าย และก็ต้องการทำให้คาวาซากิฟอนตาเล่ มีแต้มให้ได้ เขาบอกว่าในเกมต่อไปเขาอยากจะกลับไปซ้อมและกลับมาทำประตูในแบบฉบับของฟอนตาเล่ คือฟอนตาเล่เขาไม่พอใจกับการที่ได้ประตูแบบเนี้ย คือเขาต้องการที่จะทำด้วยตัวเองครับ พูดง่ายๆ นี่คือทีมที่มาตรฐานสูงจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยนะครับ ก็ได้เห็นข้อผิดพลาดเยอะนะสำหรับฟอนตาเล่นะตอนนี้ก็ดูกันต่อไป สิบ แต้มจาก ห้า เกมที่ผ่านมา ตอนนี้คะแนนของฟอนตาเล่เท่ากับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ผมว่าน่าจะลุ้นแชมป์กันอยู่ สอง ทีมอะปีนี้เจลีก เพราะว่านาโกย่าก็สามวันดีสี่วันไข้เหมือนเดิมครับ เกมล่าสุดก็เสมอซากันโทสุ ขณะอุระวะเพิ่งกลับมาคว้าชัยได้ ส่วนทีมอื่นๆ มาตรฐานก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ มีคาชิมะอีกทีมแล้วกันที่ที่ผมว่ายังหวังได้นะ ก็ลุ้นกันสนุกอะฟุตบอลเจลีกในฤดูกาลนี้ครับ ฟอนตาเล่เองมาตรฐานก็ตกลงไป ขณะที่ทีมอื่นก็ขยับขึ้นมาได้โอเค โดยเฉพาะมารินอสเกมรุกดีนะครับ ติดตามกันต่อไป นัดต่อไปของพี่เจชนาธิปและคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยเดี๋ยวจะต้องเจอกับทางฝั่งนาโกย่าแกรมปัสในวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมเวลาบ่ายสามโมงนะก็คู่นี้สนุกแน่นอนเพราะฟอนตาเล่จะกลับไปเล่นในบ้านปีนี้ฟอนตาเล่เล่นในบ้านชนะรวดทุกนัดเลยรอติดตามให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันได้แบบเต็มที่นะครับผมว่าเขาไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นงานที่ยากแต่ถ้าเกิดได้กำลังใจจากแฟนฟุตบอลไปเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจชั้นดีให้เขาปรับตัวและประสบความสำเร็จกับฟอนตาเล่ก็ให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันได้นะครับรวมถึงให้กำลังใจคาวาซากิฟอนตาเล่นะคลิปนี้ครับไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยก็จะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของพี่เจชนาธิปกันเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ